สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นขออนุญาตใส่นามแทนผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองครับผมมื้อนี้ผมมาอยู่ที่ ทุ่งนาบ้านบะระเวียงตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผมครับมื้อนี้ผมก็มาตามสัญญานะครับเด้อตามนัดหมายที่ ให้ไว้กับพี่น้องใน EP ก่อนหน้านี้ครับผมย้อนหลังไปของที่ผมบอกว่าสิพามาเปิดราคาคอกพ่อสุวิทย์นะพี่น้องก็ยังคงสิจำได้อยู่เนาะครับผู้ใดเป็น FC เก่าๆที่ติดตามมาครับมื้อนี้ ผมก็สิมาสองประเด็นหลักๆครับก็สิมาเว้าถึง ที่ไปที่มาของควายพอให้พี่น้องได้ฮู้ว่าที่ไปที่มาเราก่อเขาเป็นจังใดโอกาสข้างหน้าสิมีเปิดราคาให้พี่น้องได้แบ่งไปให้พี่น้องได้ดูแลบ่นะครับเนาะแต่สำหรับมื้อนี้ก็สิมีแม่หนึ่งเปิดราคาให้พี่น้องได้รับไปดูแลพิจารณาครับเดี๋ยวสิพาไปพ้อกับเจ้าของครับสวัสดีครับ
แม่ลูกตัวใหญ่เขาเปิดไว้ จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขออนุญาตแม่ขวัญแนะนำโตเป็นทางการจักหน่อยแน่ให้พี่น้องฮู้จัก
จ้า อาค่ะซื้อนางขวัญค่ะบ้านโนนระเวียง
ครับผม
142หมู่2ตำบลบึงพะไลอำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
มีเบอร์โทรป่ะเนาะ
มีค่ะ
บอกน้ำเนี่ยครับ
เบอร์โทรค่ะ 088-049-7094 ค่ะ
ครับผม เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนาะ
จ้า
พอดีผมมาถ่ายทำไว้ แต่ว่ามาค่ำ ก็เลยบ่ทันได้ฮู้รายละเอียดกันหลายว่าสิเปิดตัวใดจังใด
จ้า
ครับบัดนี้ก็สิรบกวนเล่าที่ไปที่มาเล่าก่อของควาย
อ๋อ
ฝูงนี้ให้ฟังจักหน่อยเนี่ยให้พี่น้องได้ฮู้
ควายนี่ได้มาแต่พ่อแต่แม่ค่ะเลี้ยงมาแต่ใดเท่าใดเป็นควายก็ซื้อมาแน่ทับพ่อพันธุ์แน่
ครับ อืม ครับ
เลี้ยงมาได้ หลายปีแล้วค่ะมันก็แพร่เดี๋ยวนี้มีอยู่ประมาณ28ตัวค่ะ
ครับ ได้ซื้อเขามาบ่
ซื้อมาค่ะซื้อมาแน่เป็นบางตัว
อืม
หมูโตกับลูกคอกเจ้าของแน่ก็เลี้ยงง่ายค่ะ
ครับเลี้ยงง่ายเนาะก็เลี้ยงธรรมชาตินี่แหละเนาะครับเนาะ
เลี้ยงง่าย เลี้ยงธรรมชาติ
อืมใส่จังใดแม่หลักๆเขาแม่เข้า
ก็อัดเฟี้ยงให้กิน แม่รักๆกับแม่นั่นค่ะ
โอ้แม่พูดเนาะ
ค่ะนี่ก็พ่อพันธุ์
ครับ
ตัวนี้ค่ะ แล้วก็คู่นั่นก็เป็นลูกคอกแล้วค่ะออกมามันจะมีสองเราพวงหนึ่งมันจะเป็นเขาเบอร์เบอร์ซุ้มหนึ่งมันจะเป็นเขากลมๆมันจะมี 2,000
อืม โอ้ โอ้สองเราสองกอ
2,000 มันจะเป็นตัวดำๆคล้ายๆควายนิโกซุ้มนั่นมันเป็นคนละซุ้มอันนั้นเป็นซุ้มหนึ่ง
อ๋อซุ้มหนึ่งนั่นเนาะครับเนาะคล้ายๆควายนิโก
จ้ามันคล้ายควายนิโกมันเป็นเขากลมๆ
โอ้มัน
อันนี้ซุ้มหนึ่งค่ะมันเป็นเขาเบอร์เบอร์
ครับเขาเปิดออกเนาะ
มันเขาเปิดมันจะเป็นสองซุ้ม
อื
เลี้ยงง่ายค่ะได้ปีละลูก
ม ได้ปีละลูก
ควายได้ปีละลูก
ครับทราบว่าปีหนึ่งก็ขาย ได้ 2-3 แสนอยู่เนาะ
ปีหนึ่งก็ขาย 2-3 แสน เคียงอัดฟางก็ซื้อของเจ้าของเองอัดเลี้ยง
ครับ โอ้ก็มีเครื่องอัดฟางนำเนาะ
ปีหนึ่งก็ได้ปีนี้ก็ได้ไปแล้ว2-3 แสนแล้วค่ะขายไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ขี่มันกะ กอกถุงขาย
ขี่ กรอกถุงขายอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะกอกถุงขายน้ำก็ไว้จะใส่ไห้ใส่หน้าเจ้าของน้ำ
ครับ
ก็เก็บทีไว้เป็นล็อกเป็นล็อก
ครับ
เลี้ยง ประมาณ20 ไร่นี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
อ๋ออยู่พื้นที่นี่บ่ครับ
ค่ะพื้นที่ญี่ปุ่นกับข้างหลังก็มีค่ะ เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ล็อกนี่ก็ล็อกนี่
นี่นะครับ20 ไร่
มันเลี้ยงง่ายค่ะใส่ไฟช็อตเอา
อ๋อใส่ไฟช็อตเป็นแนวกั้นเนาะ
ติดธงขาวๆนี่คือไฟช็อต
อาจสิย้อนแสงเลยนะครับ
จ้า
พื้นที่ก็สิมีแบ่งการจัดการก็เป็นทงนาเขา
เป็นล็อกนี่ล็อกนึงค่ะนี่เขาไปหันกับเป็นทีหน้าอีกกับเป็นล็อกเลี้ยงควายอีกค่ะมันติดลำห้วย
โอ
ทั้งนั้น
้ 20ไร่นะครับอยู่นี่
ค่ะประมาณ20 ไร่ค่ะ
20ไร่ก็แบ่งเป็น
บ่ได้ยากค่ะไล่เขามาก็ช็อตไว้เลย
เฮ็ ดนาเขาแล้วก็ล้อมไฟช็อตไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ไฟช็อตไว้
พื้นที่เลี้ยงนะครับเด้อ
รอบ เดือนเริ่มเดือนจากตุลานี่ก็สิออกไปละค่ะไล่กันไล่กันออกไปเลย
ไล่ออกไปคือ
จ้ะลูกมันจะออกนะ
อ๋อลูกตอนนี
เนี่ยมันทองหมดเลยค่ะมันทองหมดทองใหญ่ๆเนี่ยมันทองห้มดเลย
อยู่ในท้องมีลูกหมดแล้ว
ค่ะก็สิออกอยู่นี่ก็มีทุแม่1 2 3 5 6 7แม่8แม่นี่ก็ออกหมดเลยค่ะ
ครับ
เลี้ยงง่าย
ก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ก็คือมีพอคุ้มฝูงเนาะ
ต้องมี พอควายฝูงต้องซื้อมาค่ะ
พอคุ้มฝูงมา
ซื้อพอทับมา มันยังควายสีบ่มูล
ครับ
ค่ะ
แม่ขวัญนี่ก็สิเป็นแฟนของพอชัดชัยเนาะครับเนาะที่คลิปที่แล้ว
จ้า ใช
ที่ได้พ่อชัดชัยได้มาออกซื้อไปแล้ว คลิปนี้ก็ให้เป็นของแม่ขวัญ บัดนี้แม่ขวัญตัวใดสิเปิด
ตัวนี้ค่ะกับลูกนะเห็นไหม
อ๋อตัวนี้เนาะครับเนาะป้าไปเมืองไกลๆเฮาเนาะ
นั่นลูกมันอยู่ไกลๆลูกตัวเมีย
ครับ
ตัวเพียค่ะตัวเขายาวๆเด้อ
จับได้บ่เขาจับได้บ่
ค่ะ
นี่เนาะครับตัวนี้สิเปิดนะครับเด้อ
ข้างหน้ามาข้างหน้า
เอาเดี๋ยวเห็นผมอยากเห็นหลายๆมุมอยู่
หยด อ๋อ
จับได้บ่
ได้ค่ะ หยดหยดหยด หยดหยด หยด แม่นี่ค่ะ
เอาคุณเชื่องเชื่องเนาะ เชื่องดีอยู่เนาะครับเนาะ
อย่างดีค่ะ ตัวนี้
เขามีซื้อบ่เนาะนี่
ซื้อว่า หน้า
แม่นาเนาะ
จ้า
แม่นาลูกเท่าใดแล้ว
ลูก3 4ในท้อง
ลูก3 4อยู่ในท้องนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่เด้อครับอัตลักษณ์ก็เป็นควายมันบ้านนะครับเนาะ
จ้า
พื้นบ้านแต่สวยงามครับเล็บ ที่ว่ากลมดีนะพี่น้อง
จ้าเขาเบอร์
เขาอันนี้เขาเอิ้นทรงเขาอย่าง
ส่งเขายังนี่
เขาเพกเขายังสิบ่เขาเพกสิบ่
เขาเปก ส่งเขาเปกสูงประมาณ100เท่าไหร่
ร้อยเท่าใดแม่สูงเท่าใด
165
165พี่น้องตีไว้เพื่อๆนะครับผมสิตีตามไว้ส่วนคันพี่น้องสนใจอีหลีให้มาวัดโตก่อนเนาะแม่เนาะ
มาเบิ่งเอาค่ะ
ครับมาเมืองตัวจริงพี่เนาะ
จ้า
ครับมักจังใดให้มาเมืองตัวจริงเด้อครับ
จ้า
เขากับ ลูกซีเนาะลูกซีครับท้อง
จ้าสีขาทอง
ครับตอนนี้ก็ท้องจักเดือนแล้ว
เอาสิออกประมาณนี่แหละค่ะกุมภา
ครับ
ออก
กุมภาเด้อครับเด้อ ใกล้สิออกแล้วกุมภาพี่น้องได้ไปกะ
5 เดือน 6 เดือน
ไปรอลุ้นว่าสิเป็นลูกสาวหรือลูกชายเนาะ
จ้า
เจ้าของส่วนสูงประมาณ พี่น้องผมสิตีให้ประมาณถ้าเมืองไทยเขาสิทรงต่ำแน่อยู่น่าสิ130บวกๆนะครับเด้อ30บ่เกิน 35แต่ทั้งนี้พี่น้องมาวัดเอาเด้อครับเด้อหาจังไดก็
มาเบิ่งเอาค่ะ
ผมกะให้มึงซื่อๆ ใส่ลูกเขาก็
ตัวใดละตาลูกอ่ะ
เขามีลูกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลูก
มีลูกค่ะลูกตัวเมียค่ะ
ให้เบิ่งลูก จำได้บ่
จับได้นี่แม่นี่แม่นี่เห็นบ่แม่หันหน้ามาหาเฮานี่บ่น่ะนี่นี่ค่ะนี่นี่นี่ลูกสวย
อ๋อนี่บ่
ค่ะลูกสวยนี่
เดี๋ยวขออนุญาต
นี่ตัวนี้ค่ะเนี่ยนี่กินหญ้าแดบๆอยู่นี่
นี่เนาะ
ลูกตัวเมียค่ะ
ครับนี่เด้อลูกเขาครับเด้อ
ลูกสวย
นี่ก็สิ ให้พี่น้องเบิ่ง ภาพอาจสิบ่ได้ตัดนะครับเด้อ ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย นี่
เขาปล่อยพร้อมลูกบ่เนี่ยเปิดพร้อมบ่
ค่ะค่ะปล่อยพร้อมลูกก็ได้
อ๋อเปิดเดียวก็ได้แยก
เดี่ยวก็ได้
เปิดแยกก็ได้
นี่แหละลูกค่ะเนี่ยลูกกับแม่เขาอ่ะ
พร้อมแม่ก็ได้เนาะนี่นะครับลูกเขา
ค่ะ
จักเดือนแล้วลูก
ลูกประมาณปีบ่ตา ปีหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าสิออกน้องแล้ว
ลูกปีหนึ่งนะครับเนาะ 12 เดือนหรือว่าปีหนึ่งนะครับได้เพราะว่าเขาสิออกน้องแล้ว
ค่ะ เพราะว่าสิออกน้องแล้วค่ะ ลูกสวย
ลูกยังอยู่ตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะลูกมันใสนี่เดี๋ยวตัวนี้กับแม่ลูกมัน
ใช่
นี่แม่ใหญ่ๆเขาเบอร์นี่
อ๋อนี่ก็แม่คือเขาคือแม่เลยสันทอ
เขาคือแม่อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่น
อ๋อนี่อีกลูก นี่ก็ลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อลูกแรกบ่เนี่ย
ให้ลูกดีใหญ่ให้กัน ลูกแรกบ่ตา ลูกสองค่ะ
อันนี้ลูกสองเด้อครับเด้อนี่ลูกสองได้เขาคือแม่
ค่ะ
เกิดจากพ่อบ้านๆเนาะครับเนาะ
จ้า
พ่อเขาอยู่บ่ขายไปยัง
ขายไปแล้วค่ะ
พ่อเขาขายไปแล้วเด้อครับเด้อนี่แล้วก็นี่น้องเนาะใส่เราตัวเมื่อกี้บ่
น้องนั่นดิ
ตัวพุ่นเนาะ
ตัวนั้นน้องเพิ่น
อันนี้พี่สาวใหญ่
น้องสาม
อันนี้น้องสามนี่นะครับ
น้องสาม
น้องสามเปิดไว้ พี่น้องสิเอาไปทั้งแม่ลูกก็ได้เนาะหรือว่าสิแยกไปเดียวๆก็ได้
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวสิพามาเมือง ต่ออีกครับ
จ้า ให้เพิ่นไปเบิ่งเอา
ให้มาเมืองเอาครับส่วนสูง130กว่าอยู่ดอกครับ30บ่ต่ำกว่า35
ได้รูปคงยงได้เลย
ครับน่าสิ 35 36อะครับ
<laughs> บ่รู้ 36หรอก
ครับ พี่น้องมาเมืองโตก่อนเด้อครับก่อนที่สิมาก็บ่อยากให้เสียเวลาเนาะ
ก็โทรมา
ครับบ่อยากให้เสียเวลาให้โทรเข้ามาแล้วก็มาถามมาเช็ครายละเอียดก่อนเด้อครับเด้อ ให้ ลูกสีขาทองครับพี่น้อง ลูกสี่ขาทอง
เขากว้าง
ครับเขากว้างนะเขากว้างนะครับเนาะ
เขาเบิก เขาเบอร์
ครับเขาเบอร์
มาให้เรื่องง่ายออกบ่ได้กอกได้หยัง
เขาคาราบาว
เลี้ยงสบาย
ออกก็ออกเองคลอดเองง่ายๆเนาะ
ออกเองคลอดเองคลอดง่าย บ่ได้ยากหรอกค่ะ
ท้องไว้เท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไว้แม่ลูก140,000ค่ะ
แม่ลูกสาวเมื่อกี้นี่เนาะครับหรือว่าในท้อง
จ้ะ แม่ลูกกับสาว
อ๋อแม่พร้อมลูกสาวนั่น140,000เนาะครับเนาะ
จ้ะจะคอยมาเบิ่งเอาค่ะ
จังค่อยมาเมืองเอาเด้อพี่น้อง เปิดไว้แม่ลูก140,000สามหัวใจเพราะว่า
จ้ะเดี๋ยวก็ออกแล้วเดี๋ยวก็คลอดแล้วค่ะ
ในท้องอีกรออีก 3-4 เดือน
คลอด
ครับ นี่เด้อครับเปิดไว้ที่140,000สามหัวใจว่าสั่นครับ ควายกับบ้านๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ไว้บ้าน
ครับควายบ้าน เพราะเกิดจากพ่อคุ้มฝูงที่เปลี่ยนตลอดเนาะ
เปลี่ยนตลอด
ครับ เพื่อป้องกันเลือดชิดทาง
จ้ะ
แม่กับเปลี่
จ้ะ
ยนพ่อพันธุ์ตลอดนะครับนะ
ถ้าแยกฝูงไปแล้วก็สิใหญ่คักเพราะว่านี่มันฝูงหลาย
ฝูงหลายครับเพราะว่าหน้านี้ก็หญ้าหน่อยเนาะ
แมนถ้าแยกฝูงไปก็อ้วน
เกี่ยวเขาแล้วนี่ผู้ใดไปเลี้ยงนี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง
เต็ม จ้า ปีใหม่ก็ออกค่ะหลังปีใหม่น้อยนึงก็ออกลูกแล้วค่ะนี่
ครับ ถ้าให้ผมเมืองกับถ้าพี่น้องมัก ก็สิไปปรับก็คือไทยเขาอาจสิรีบแน่อยู่แต่ว่า
แมน ถ้าเวลาเขาเลี้ยงอ้วนขึ้นไทยมันก็จะเต็มดอก
แมน ถ้าอ้วนขึ้นนี่สิเต็มครับนี่ตอนนี้เขายังรีบอยู่เพราะว่ามันเขาจอย
อันนี้ จ้า เพราะว่ามันหลายตัว
เพราะว่ากระดูก เมืองกระดูกเชิงกรานเขาไทยนะครับมันสิกว้างอยู่เด้อพี่น้อง
เพราะว่าเขาโค้งใหญ่อยู่
ครับโค้งกระดูก
พวกใดที่มาเบิ่งเพิ่นก็มักตัวนี้แหละค่ะเพิ่นว่ามันโค้งใหญ่ เพิ่น
โค้งเขาใหญ่อยู่ครับแต่เ
เฮาพอพันธุ์ใหญ่ๆมาทับ
ขาจอยครับเขาจอยตอนนี้นี่
มันนั่นลูกก็ฮีดกินกำลังสิยานมนำ
ครับ นี่เด้อครับให้ลูกกันให้ลูกก็งามครับเกิดจากพ่อบ้านๆที่ให้เห็นเมื่อกี้นี่ครับก็ถือว่าใส่ได้
ค่ะ จ้าลูกงาม มาเบิ่งเอาค่ะเดี๋ยวขอโทรมาก่อนก็ได้ค่ะ
พี่น้องมาเบิ่ง ครับ
ฝากเด้อค่ะผู้ใดสนใจกะติดต่อมาเบอร์โทรนี่เลยนะคะ088-049-7094ค่ะบ้านโนนระเวียง
ครับ
บอกว่าบ้านไอ้ขวัญอยู่ไสบางสิอยู่ศาลากลางบ้านเด้อค่ะ
ครับบ้านไอ้ขวัญอยู่ไสเด้อว่าซั่น
บ้านศาลากลางบ้านบ้านโนนระเวียงค่ะโทรเข้ามาได้ค่ะมาเบิ่งถูกแมวมาเบิ่งเอาก่อนแล้ว
ครับผม ครับมาเบิ่งเอาก่อน
พอใจจะค่อยมาเว้ากัน
ครับผมหรือผู้ใดสิให้ราคาหลายๆเพิ่นก็มีให้อยู่เด้อพุ่น
ค่ะว่าเป็นจังใด จ้าหลายค่ะมาเลยเบิ่งเลยค่ะ
<laughs> หาได้ ราคาเนาะครับเนาะพุ่นน่ะ
จ้า บ่อืดดอก
ของซื้อของขายบ่เนี่ยเด้มาจีบให้ราคาสูงๆก็อาจสิเปลี่ยนใจได้เนาะ
จ้ามาเบิ่งได้เลยค่ะ ค่ะ
แม่เนาะ
หลายตัวอยู่มาเบิ่งเอา
ครับ นี่มีหลายโตให้เบิ่งให้ชม
ค่ะ
เพื่อราคาตรงกันอาจสิได้เป็น
ตัวนี้สิคลอดเลยเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้สิคลอดแล้วค่ะอันนี้มันเป็นแม่ลูกกันเด้ตัวนี้กับตัวนี้เป็นแม่ลูกกันนี่
สิคลอดแล้ว อ๋อคือกันนะเตี้ย
มันคือกันเขามันสีล้อมๆมันคล้ายๆนิโก
เขาก็ไปส่งเดียวกันเลยเนาะ
เป็นโซ่นิโกมันจะออกพร้อมกันปีกายมันออกลูกพร้อมกันสองตัวเลยค่ะเด็
ครับ
เนี่ยบางหีมันโตนมาแล้วมันจะออกแล้ว
นี่ต้องบอกว่าเป็นการชี้พิกัดนะครับได้พี่น้องควายงามๆสายบ้านๆครับ
ค่ะ
ถือว่าผมเบิ่งอยู่นี่ถือว่างามครับบ่ถือว่าน้อยเนาะครับเนาะ ควายอยู่นี่ก็สิฝูงนี่อยู่ประมาณ 130บวกขึ้นนะครับฝูงนี่ แต่กับบ่ถึงยังบ่ทันได้ถึง140เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ใดมองหาควายอยู่ระดับเกรดนี้ครับ130บวกนี่ก็ มีให้เลือกให้มึงให้ชมนะครับเนาะลองมาให้ราคาแม่เพิ่นมึง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ขวัญเนาะครับเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ที่
ค่ะ
ไว้วางใจ
สวัสดีค่ะ
ครับให้ช่องเก้าชนะจนมาซอยเปิดราคาเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนสิได้พาพี่น้องไปเยี่ยมชมคอกบ้านๆหรือว่าฟาร์ม
อืม
เล็กฟาร์มน้อยหรือว่าสิเป็นนายฮ้อยเนาะครับเนาะเพื่อนายฮ้อยอยากให้ไปซอยงานจังไดก็ยินดีครับยินดีเป็นกัลยาณมิตรกับพี่น้องทุกคนครับ สุดท้ายอีหลีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ